ลงไปก่อนเนี่ยเอาถ่ายวิดีโอนะ นี่เราจะมาสอนวิธีการลงในบอร์ดโดยที่เราไม่ต้องเปียกน้ำก็ได้
พายเรือแบบไม่เปียกใช่ไหมเนี่ย เกินไป
ก็เอาฟินลงไป ฟินลงไปก่อน
เดี๋ยวล่องมัน
เออ พาดไว้
อย่าคว่ำนะครับ
โยโยโย่สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กลางทะเลน้อย ของพัทลุงครับนี่น้องคิงน้องคิง say hello หน่อยเออ นี่ นี่มังเลาะครับมิลา นี่เรามาพายเล่นกันตรงหน้าร้านน้องคิงนะครับร้านเดอะเคฟครับ มากันได้มีร้านอาหารมีเซิร์ฟสเก็ตมี paddle board มีกิจกรรมเยอะแยะ camping ได้ด้วย บรรยากาศสุดๆตอนนี้ ครับตอนนี้ก็ทีมงานกำลังตามมาอยู่ ครับก็ขอบคุณแอตรอนครับ หมวก บอร์ดครับไม้พายครบชุดสปอนเซอร์หลักครับขอบคุณครับแอสตรอน นี่น้องๆครับกำลังมา คอนเซปต์คือพายแบบไม่เปียกเราจะจบหล่อๆนะครับ ได้ตอนนี้เรามาเจออุปสรรคครับเจออุปสรรคก็คือมีสาหร่ายแน่น ครับสาหร่ายเนี่ยมันจะแน่นเกิน อืม มีข้อหลีกเลี่ยงก็คือการใช้ฟินแบบสั้น ครับแล้วก็แบบ นอนเอียงให้เยอะที่สุดครับ ครับบรรยากาศ ชิลๆพายออกกำลังกายเหมาะพายกับ โยคะก็ได้ครับโยคะบนบอร์ดเพราะน้ำนิ่งมากตอนนี้คือผมไม่ได้พายเลยครับล่องไปกับกระแสน้ำ ตอนนี้เรายืนชิวๆเลยนี่น้องคิงครับยืนชิวๆได้เลยนู่นมิลานใช้ไม้พายในการต้านลมครับเล็กๆแล้วก็ไปแล้ว นี่ ผมเริ่มติดสาหร่ายแล้ว เริ่มไม่ไปแล้วบอร์ดผมเริ่มไม่เดินแล้ว อ่าผมไม่แจวตอนนี้คือผมไม่ได้แจวเลยครับ ไปเรื่อยๆหรือข้ออีกอีกข้อหนึ่งที่เราแก้ปัญหาได้เราก็เดินไปข้างหน้าอีกแล้วให้ตูดมันกระดกขึ้น อ่าแล้วฟินเราจะหลุดเราจะลอยออกไปเอง ให้หัวบอร์ดเรามุดลงนิดนึงอ่ะแล้วฟินเราก็จะลอยขึ้นใช่มันก็จะไม่ติด หอบครับ ทะเลเรียบก็หอบอัดไปเยอะเมื่อกี้ ก็แซงน้องๆมารอน้องเด็กๆอยู่ ตอนนี้ วิ่งชิวครับทะเลเรียบแอตรอน เด็กๆมาแล้ว นี่ครับเจ้าบ้านเรามาที่สอง ครับก็ขอขอบคุณแอสซอนอีกรอบครับ ที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ให้เด็กๆและผมได้มา touring กันครับ วันนี้เราก็มา touring กันที่ร้านน้องคิงนะครับ The Cape ครับ ชิลมากๆนี่ครับบรรยากาศตรงร้านเราถ่ายจากในน้ำเก๋ไก๋โมเดิร์นครับนี่ นี่เรามานั่งชิลกัน มีทุ่นข้างหน้าเนี่ยทุ่นนี้สามารถมาจับแล้วเล่นโยคะกันได้ ชิวๆกันแล้วแต่ อัธยาศัย มิสเตอร์เลาะสายชิว สัตว์ชิวโคตรโคตร
ชิลเหลือเกิน
เขาจบหล่อจริงๆครับ นี่โชว์สเต็ปเลี้ยวแบบเซอร์